โควิดกลับมาอีกแล้ว ปลอดภัยไว้ก่อนด้วย เครื่องฆ่าเชื้อโรคในอากาศระบบโอโซนและฟอกอากาศ MASTERKOOL AS01 ฆ่าเชื้อโรคได้แต่ยาไม่ได้ เครื่องฆ่าเชื้อโรคในอากาศ MASTERKOOL รุ่น AS01 นี้นะคะ เขาใช้เทคโนโลยีขั้นสูงในการผลิตโอโซนที่มีความเสถียรในปริมาณที่เหมาะสมค่ะ สามารถผลิตโอโซนออกมาฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่อาจก่อให้เกิดการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจ และป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อแบคทีเรียแล้วก็เชื้อไวรัสได้ค่ะ การใช้ระบบโอโซนสำหรับเครื่องฆ่าเชื้อโรคในอากาศนี้นะคะ ควรใช้งานในพื้นที่ปิด ไม่ควรมีคนสัตว์เลี้ยงหรือว่าสิ่งมีชีวิตอยู่ภายในห้องนั้น เพื่อความปลอดภัยแล้วก็ป้องกันกลิ่นโอโซนที่จะรบกวนเราได้นั่นเองค่ะ เครื่องฆ่าเชื้อโรคในอากาศ MASTERKOOL รุ่น AS01 มีขนาดเล็กกระทัดรัด ด้วยตัวเครื่องมีน้ำหนักเบาเพียง 1.3 กิโลกรัมเท่านั้น ซึ่งตัวนี้นะคะก็เป็นเครื่องฆ่าเชื้อโรคในอากาศแบบ 2 in 1 ค่ะ เพราะมีทั้งระบบฆ่าเชื้อโรคในอากาศด้วยโอโซนนะคะ รวมไปถึงมีระบบฟอกอากาศด้วยค่ะ โดยเขามีแผ่นกรองคาร์บอน HEPA นะคะ สามารถกรองอนุภาคต่างๆในอากาศได้สูงถึง 99.9% สามารถดักจับฝุ่นอนุภาคเล็ก 0.3 ไมครอนได้ค่ะ แต่ความสามารถของเขายังไม่หมดเท่านี้นะคะ เพราะว่าเครื่องฆ่าเชื้อโรคในอากาศรุ่น AS01 เขายังมีโหมด UV ที่สามารถฆ่าเชื้อโรคด้วยแสง ซึ่งสามารถช่วยดับกลิ่นไม่พึงประสงค์ของควันบุหรี่ แอลกอฮอล์ อาหาร รวมถึงยังฆ่าเชื้อแบคทีเรีย เชื้อไวรัสที่แขวนลอยอยู่ภายในอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ระบบฟอกอากาศของเขายังมีโหมดไอออนค่ะ ที่สามารถปล่อยไอออนประจุลบออกไปดักจับกับฝุ่นอนุภาคเล็กน้ำหนักเบาในอากาศที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าได้นะคะ โดยสามารถปล่อยประจุลบได้มากถึง 3 ล้านอนุภาคต่อตารางเซนติเมตร จึงช่วยให้เรารู้สึกสบายนะคะ ปราศจากควันพิษ ฝุ่นสิ่งสกปรกเชื้อโรคเชื้อราที่อยู่ภายในห้องของเราได้นั่นเองค่ะ หากใครกำลังมองหาตัวช่วยทำความสะอาดอากาศภายในบ้านภายในคอนโดหอพัก หรือแม้แต่ในออฟฟิศที่มีคนใช้งานเยอะๆนะคะ แล้วก็มีขนาดเล็กน้ำหนักเบาพกพาสะดวก MASTERKOOL ก็ขอแนะนำเครื่องฆ่าเชื้อโรคในอากาศ MASTERKOOL รุ่น AS01 ตัวนี้เลยค่ะ